รู้หรือไม่ ที่หมู่เกาะพีพี มีรายรับเงินอุทยานแห่งชาติสูงถึง สองร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาท ไม่น่าแปลกใจเลยที่ใครต่างจะอยากมาแวะเวียนเยี่ยมชมสถานที่อันสวยงามและอุดมสมบูรณ์ของปะการังและสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเล คงน่าเสียดายหากความสวยงามนี้อาจจะไม่มีให้เราได้เห็นกันอีกในอนาคต แต่อย่าเพิ่งหมดหวังไป เรารวมพลคน Green Job เหล่าผู้พิทักษ์ที่คอยดูแลทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม
สวัสดีครับ ผมชื่อนายจีรศักดิ์พุทธวรรณนะครับ เป็นผู้ประกอบการ ดำน้ำและหลายๆธุรกิจที่อยู่พีพีมาประมาณตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ ก็พยายาม ช่วยเหลือดูแลอนุรักษ์เรื่องแนวปะการัง และก็ธรรมชาติต่างๆทั่วไป ทีนี้มันก็ยากเนาะ ในการส่งเสริมเนี่ยเรื่องพวกนี้มันมันสำคัญมากกับกับแนวคิดของแต่ละคน ความรู้สึกว่าเราเราทำธุรกิจเนี่ยเราได้ตังค์มาจากไหนใช่คุณทำธุรกิจตรงนี้แต่ว่า ไอไอไอเรื่องที่เราสมควรจะดูแลก็คือธรรมชาติแหล่งธรรมชาติที่มีอยู่เพื่อเพื่อ อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะครับ
ร้านดำน้ำนี้มีมาตั้งแต่พี่ศักดิ์ยังหนุ่มๆ จึงมีความผูกพันและประสบการณ์มากมายที่นี่
สวยงาม
สวยงาม
นะครับดูดูเอ่อไม่ไม่ได้ว่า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 เรือมันเยอะนะ
อืม
แต่แต่มันต้องมีการดูแลแล้วก็ควบคุมเรื่องเรื่อง จำนวน จำนวนหนึ่งสองใบอนุญาต สามความรู้ของผู้ให้บริการเนาะ ไม่ไม่ใช่ได้คอมเพลนใคร แต่ว่าความปลอดภัยมันมาที่หนึ่งของของการท่องเที่ยว เพราะว่าเขามาจากไกลโพ้นมาเที่ยวบ้านเราแล้วมาเสียชีวิต มามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นซึ่งเรื่องพวกนี้ไม่อยากให้มันเกิด มันจะมีปัญหากับการท่องเที่ยวมีผลกระทบโน่นนั่นเยอะแยะนะครับ
พี่ศักดิ์ให้ความสำคัญในด้านความปลอดภัยมาก ทั้งเรือที่พาไปดำน้ำและเรือโดยสารพาท่องเที่ยว เรียกได้ว่าเป็นผู้ประกอบการที่ใส่ใจดูแลลูกค้าอย่างยอดเยี่ยมค่ะ
อ่าสวัสดีครับผมนายคมศักดิ์เจนหัดนะครับชื่อเล่นชื่อไก่โต้งนะครับผมเป็นนักดำน้ำอิสระอยู่บริเวณเกาะพีพีนะครับได้ทำงานวงการดำน้ำอยู่เกาะพีพีมาประมาณสิบปีแล้วนะครับ ได้ช่วยเหลือทางด้านอนุรักษ์มาพอสมควร
พี่ไก่โต้งคอยดูแลและช่วยเหลือ เฝ้าระวังและติดตามไม่ให้นักท่องเที่ยวหรือผู้ประกอบการอื่นๆ มาทำลายทรัพยากรได้
อะไรที่เป็นแรงผลักดันให้พี่โต้งอยากจะลุกขึ้นมาทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการอนุรักษ์หรือการดูแลทรัพยากรในในเกาะพีพีอะฮะ
คือในช่วงระยะสิบปีหลังที่ทำงานมาเราได้เห็นการสูญเสียหรือว่า การเปลี่ยนแปลงในแง่ลบมากกว่าในแง่ดีเลยแบบว่าอยากมีอะไรเก็บไว้ให้ลูกหลานดูบ้าง
ปัญหาที่สำคัญที่พี่โต้งคิดว่ามันมันมันเกิดขึ้นอยู่บน เกาะพีพีเนี่ยยาวนานมาแล้วและจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังคงมีอยู่ ที่เป็นปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมนี่พี่โต้งคิดว่ามันอะไรเป็นปัญหาหลักหรือปัญหาที่สำคัญ
ปัญหาน่าจะมีอยู่สองสิ่งครับหนึ่งคือการควบคุมที่ไม่เพียงพอ นะครับสองคือการให้ความรู้ที่ไม่เพียงพอ
ครับ
ใช่ครับคือส่วนมากที่นี่ นักท่องเที่ยวจะมาจากหลายที่นะครับไม่ได้จะมาเฉพาะจากเกาะพีพีที่นี่จะมาทั้งภูเก็ตกระบี่เขาจะมาที่นี่จุดเดียวเลยเพราะตรงนี้เหมือนจะเป็นจุดกลางของอันดามันใต้เลย
ครับ ก็มาใช้ทรัพยากรแบบอ่าไม่ไม่ระมัดระวัง อะไรทำนองนี้ใช่ไหมที่เราเห็น่
ก็มีบ้างครับใช
มันก็จะเกิดเหตุการณ์เตะถีบจับปะการังอะไรพวกนี้ให้เราเห็นได้บ่อยครั้งใช่ไหม
ใช่ครับไม่หยุด อันนี้ก็บางทีก็ไกด์ก็ดูแลไม่ทั่วถึง
อืม
ใช่แล้วก็นักท่องเที่ยวเองเหมือนกันก็ไม่ได้ระวังตัวเองเพราะนักท่องเที่ยวก็ต่างคนต่างมีประสบการณ์และไม่มีประสบการณ์และการดำน้ำในแหล่งพีพีนี่คือการดำน้ำในแนวปะการัง
อ่า อืม
แล้วก็เป็นจุดน้ำตื้นด้วย
ทราบว่าพี่โต้งก็เป็นเป็นช่วยเป็นหูเป็นตาสอดส่องแล้วก็เอ่อ รายงานสิ่งที่เกิดขึ้นให้กับทางหน่วยงานที่เขาดูแลอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมครับ
ใช่ครับและตอนนี้ก็ถ้าอยากตรวจสอบก็ลงมาตรวจสอบได้นะครับเพราะว่าการให้อาหารปลาให้อาหารลิงดำเนินเป็นกิจวัตรปกติเลยตอนนี้
เราอาจมองว่าปลาเล็กปลาน้อยในมหาสมุทรใหญ่นี้ ทั้งน่ารักน่าชัง เลยอยากใกล้ชิดและให้อาหาร ซึ่งการกระทำนี้อาจเป็นการรบกวนและทำลายสมดุลของธรรมชาติ
สวัสดีค่ะ ชื่อคณิษฐาเจียวกกนะคะ เป็นหุ้นส่วนของร้านดำน้ำ Blue View Diver ที่เกาะพีพีเนี่ยค่ะ ด้วยความที่อยู่กับร้านดำน้ำก็จะเห็นการทำงาน เห็นความสวยของทะเลบ้านเรานะคะ ของเกาะพีพี ก็แบบมีความรู้สึกว่า ชอบแล้วก็อยากให้มันเป็นอย่างนี้ไปอีกนานๆ แต่ทีนี้มันก็ด้วย มีการเปลี่ยนแปลง <laughs> มีการ มีการพังของปะการังบ้าง มีการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมบ้าง ซึ่งมันกระทบโดยตรงกับเรา ซึ่งเราทำงานที่นี่ แล้วก็เราก็อยากให้มัน มีการ รักษาไว้ มีการช่วยเหลือ ถ้าคนที่ทำงานด้วยกัน ช่วยกันดูแล หมายถึงคนที่เกาะ แล้วก็คนที่มาเที่ยวอะค่ะ มันก็จะช่วย ยืดเวลาของ ของธรรมชาติไปได้ อีกหลายๆปี ก็ตัวเองไม่ได้คิดอะไรมากค่ะ แค่ ทำงานของตัวเอง แล้วก็เห็นว่าอะไรที่มันดีก็ก็อยากจะทำ แล้วก็ เริ่มต้นที่ตัวเราก่อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสภาพแวดล้อมเรื่องขยะเรื่องอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเห็นความเสียสละของคนอื่นนะคะ เยอะๆหลายๆคน ซึ่งประทับใจมากว่าทุกคนช่วยกัน แล้วเราจะทำอะไรได้บ้างเราคิดว่าการให้ความรู้เป็นเรื่องสำคัญ เราก็เลย มีการสอนคน ท้องถิ่นนะคะคนที่ทำงานที่นี่เป็นเป็นคนไทย สามารถมาเรียนดำน้ำฟรีกับเราได้ในช่วงหน้า low season ซึ่งเรามีเวลานะคะ เราไม่ได้ยุ่งมากเรามีเวลาเนี่ยเราอยากสอนเขาให้เขามีโอกาสได้ลงไปเห็นว่าทะเลบ้านเรามันสวยยังไงเขาจะได้ส่งต่อความรู้สึก รักแล้วก็หวงแหนอันนี้ไว้ให้กับคนอื่นๆต่อไป ก็เราทำมาตลอดนะคะตั้งแต่ร้านดำน้ำเปิด ก็มีหลาย หลายคนที่จบ กับเราอะนะคะที่จบที่จบได้ Open Water ไปกับเราเราก็ยังมีแนวคิดที่จะร่วมทำกันต่อไปนะคะก็คือส่งต่อความรู้ให้กับคนท้องถิ่นหรือว่าเด็กอะไรเงี้ยค่ะซึ่งเราคิดว่าการให้ความรู้เป็นสิ่งสำคัญถ้าเด็กเขา มีความรู้เขารักบ้านเขาเนี่ยค่ะเขาก็จะไปบอกครอบครัวเขาได้ซึ่งมันจะช่วยกระจายได้ในมุมกว้างขึ้นค่ะ
Green Job ผู้พิทักษ์โลกสีเขียว ที่คอยดูแลปกป้องทรัพยากรอันเป็นบ้านของเรา ใช้เป็นที่อยู่ทำกิน ที่อยู่อาศัย และหล่อเลี้ยงลูกหลาน เราเองก็เป็นผู้พิทักษ์ได้ คอยช่วยกันเฝ้าระวังและดูแลบ้านอันสวยงามนี้จะได้อยู่คู่กับเราไปนานแสนนาน